กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่ายเนาะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ลงมาไฮ่มานาแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้ กินข้าวกินน้ำอยู่ไฮ่อยู่นาพี้แหละพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ ก่อนอื่นก็สิได้ไปยามมองก่อนแหละพี่น้องเอ้ย ปะไว้ เดี๋ยวมันสิตาย มันสิเน่าเนาะ ถ้ามันถืกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ดังไฟเมี้ยนแล้วพี่น้อง ว่ามันหนาว ลงน้ำ ลงน้ำแต่เช้ามันต้องผิงไฟพี่น้องเอ้ย โอ้ เฒ่าแม่เพิ่นก็เตรียมเครื่องของลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไฮ่อยู่นาพี้แหละเนาะ กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ไฮ่อยู่นาพี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น พาอันให้บ่าวต่ายไปยามมองพี่น้องเอ้ย
พยายามมองเอาปูเอาปลามาปิ้งมาจี่กินพี่น้อง มื้อนี้ก็จักสิจั่งใดดอกพี่น้องเอ้ย จักสิได้บ่ได้ จักสิแนวใดแหละเนาะ จั่งใดก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานบ่หรือบ่หมาน หรือว่าสิได้บ่หรือบ่ได้เนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศยามเช้าๆ แบบซี้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวต่ายเนาะ หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ยามมองก่อนมื้อนี้ นี่
โอ้
หากะยามมาได้ นอกสันติยามมาแต่ปู้ ได้หลายตัวเติบเลย
กำลังยามเนาะ
ว้าว ว้าว ติดอ่ะ อู้ อู้ นี่พี่น้อง
หมานอยู่เนาะ
หมาน หมานพี่น้อง หมาน นี่ ติดอีกแล้ว น้ำมันลึกพี่น้องเอ้ย ก็เลยให้น้องสติลงมา
กำลังยาม โอ้โห ติดอยู่
ถืกสอง อู้ ปลาเข็งปลาหมอนี่แหละพี่น้อง เอาแม่ก็กำลังดังไฟอยู่เทิงอยู่ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ใส่มองรอบนี้สิถืกส่ำใด ถืกดีเด้อ นี่
โอ้หมานเนาะมื้อนี้
นี่
โอ้ติดดีอีหลีเนาะ
หมานหมาน
โอ้ โอ้ถือกอยู่ นะ
หมานพี่น้องเอ้ย ติดดีอีหลีบ่
ปลาเข้ามาปลาเข้าหนองเนาะมาจากห้วย โอ้โหหมานอีหลี
เข็งปลาหมอ นี่
โอ้สอง
สอง อะไรมันจะหมานขนาดนี้ <laughs>
ยามมาอีก โอ
นี่
้
อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ติดปลาขอพี่น้องเอ้ย โอ้ปลาขอบ่ได้พอดีพี่น้อง
หำ
หำเอา มองหน่อยเนาะมองบ่ได้ใหญ่ ถือปลาขอตัวใหญ่
โอ้มาแล้วมาแล้วปะลุงเอ้ย
หมานหมานพี่น้อง เดี๋ยวตายแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มันกัดมอง
โอ้เฉพาะเนาะจังอยู่
กินปลาเข้าไปในโอ้ ขี้โต
โอ้หมานคักเนาะมื้อนี้
มันนี่ลุยน้ำแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สีหนาวๆจังหน่อย แต่กะมานแต่เช้าคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้บ่แม่นอันนั้นได้ลองสตินี่ บ่แม่นปลาขาวได้นี่ปลากระเดือ ปลากระเดือปลากระดี ทิปมองไป พี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้สำนี้
โอ้นะ
เราก็ได้สำนี้พี่น้องยามมาก็ได้ขางหนึ่ง
ได้หลาย สองแถวเนาะ
แม่นแหละ
ต่ออีก
ยามต่อไปก่อน
โอ้ถืออีกพุ่นนะ
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังยามมาพี่น้องเอ้ย ยามมาปลากระถือดีอยู่พี่น้อง ได้หลายเติบเนาะ ถือส่วนอะไรก็มีแต่ปลาเข็งพี่น้องเอ้ยปลาเข็งปลาหมอแหละ ยามมาเรื่อยๆ พี่น้อง ยามมาหาก็ได้สองตอน ก็ได้สองตอน ตอนที่ 3 เนาะ ตอนนี้ก็ ถืกตีเลยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ถ้าเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งผลงานนำกันพี่น้อง บัดยามแล้วเนาะ ยามไปอีกตอนที่ 4 พี่น้อง ปลาเข็งปลาหมอ ตัวนี้เป็นมองฮ้างพี่น้อง ด่างสุดท้ายเนาะตอนนี้ ถืกอีกเลยพี่น้อง ปลากด ปลาขะแยง ปลากดใหญ่ นี่ ยามต่อไปอีก บ่อนเฮาใส่นี่ก็หมายเก่าหมายเดิมพี่น้องเอ้ย บ่อนที่เฮาเคยใส่ตะกี้หั้นแหละเนาะ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกหลาย มื้อนี้ถือว่าหมานๆ พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเนาะ เจอไปอีกปลาดุกสองตัวเลยพี่น้อง สองตัวซ้อน เอาอีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้โห มันๆ ปลาเข็งปลาหมอมีแต่ตัวใหญ่เลย
ยามมาทางนี้อีก โอ้ เห็นบ่ โอ้ ติดปลาดุกอีก หมานอยู่เนาะ เรียบร้อยอีก
นี่เลย โอ้ เต้นขวบอีก เต้นขวบมองอีก
ยามต่ออีก โอ้ ถืกอีกแล้วผู้นะ อีกตัว ต่ออีก ยามอีก โอ้ สอง
เจอเด้อพี่น้อง เจอเด้อ นี่ นี่ ตัวนี้กะ
ตัวใหญ่เลย
กดก่อนพี่น้อง
สุดยอด เอาอีก ตัวนี้ต้องเบาๆ ตัวนี้
อันตราย อันตราย
ปลดกับแบบซี้เลย
โอ้
ติดอีก
กะปู ปลาข่อพี่น้องเอ้ย
กะปูกิน อุ้ย ถืกอีกทางนี้ละ
กระสูบ กระสูบ กระสูบพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย มา
เฮ้ย โอ้
ติดอีกแล้ว
ปลาช่อน
ติดอีกแล้วพี่น้อง ขอพี่น้องเอ้ย นี่
มันอยู่
เบิดเลย เบิดแล้ว
สุดเรียบร้อยเนาะ
หมดแล้วเรียบร้อย นี่พี่น้อง ผลงานที่ได้ ปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย หมานๆ อยู่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทางแม่เพิ่นกำลังสิเลือกพี่น้องเอ้ย ปลาข่อมันถืกมันตายอยู่เบิด ว่าเฮาบ่ได้ยามเมื่อคืนนี่ ตอนนี้กำลังเลือกพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนั้นก็เกี่ยวข้าวถ่า
สบายดีพี่น้อง <laughs> เลือกปลาพี่น้องเอ้ย
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง กะปูกะแม่อ่ำพี่น้อง นี่ โอ้ย ปิ้งมันชวด
มันเด้อพี่น้องเอ้ย กะปูยามนี่
นี่ ตัวนี้กะพี่น้อง ปลาข่อก็จนตาบ่มี
<laughs> กะปูกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ อีปูนาพี่น้อง ใส่ถุงยางเมี้ยน จะได้ปิ้งเนาะ
แม่น จาม
เบิ่งนำกันพี่น้อง ผลงาน
พี่น้องอันนี้
นี่พี่น้อง อันนี้คือปลาข่อปลากดเนาะ
แม่น
ปลาขาวตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
ก็คือปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ปลาเข็ง เข็งปลาหมอเขานี่แหละพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆ เลยเนาะ อุ้ย นี่พี่น้อง ปาดโธ่ โอ้ แบบธรรมชาติธรรมชาติเขาเลยได้อพี่น้อง ไปสิ อันนี้คือปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกก็ได้ไปหลายโตเติบ สอง สี่ หก เจ็ดโต นะพี่น้องเอ้ย หมานๆ บาดนี้ก็เฒ่าแม่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง จักเพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดแหละพี่น้องเอ้ย เอาละ มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ผลงานเฮาก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง